เดี๋ยวสิให้เบิ่งเตาถ่านตรงนี้ครับ นะครับ สำหรับคนที่คอมเมนต์มา เขาบอกว่า ไอ้เตาถ่านบ่อปูนซีเมนต์หรืออะไรแบบนี้ ผมทำมาหมดแล้ว แตกหมด สิเบิ่งอันนี้เด้อ เตาถ่านลูกนี้ผมสร้างมาตั้งแต่สมัย เดี๋ยวคิดก่อน น่าจะเป็นปี 61 หรือเปล่า 2561 หรือเปล่า ถ้าจำบ่ผิดนะ มันหลายปีแล้วเด้พี่น้อง นะครับ ได้เบิ่งเด้อ เป็นเตาถ่านลูกแรกเลย นี่ครับ ผมสิเบิ่งว่ามันแตกหลายส่ำใดนะครับ สังเกตเบิ่งปูน อันนี้คือปอก <coughs> เมตร 50 เด้อพี่น้อง นี่นะ อันเดียวกันกับที่ผมเฮ็ดสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ว่าผมลงคลิปสุดนั่นนะ อันเดียวกันเลยครับ อันเดียวกันเลย เมตร 50 ส่ำกัน เนี่ย สังเกตเบิ่ง แตกบ่ เดี๋ยวลงไปด้านล่างไป มันแตกเฉพาะด้านหน้า ตามกาลเวลาครับ โอ้ หลายปีแล้วนี่ ผมเผาขายได้นี่ สมัยก่อนผมเผาถ่านขายนะครับพี่น้อง เผาขายเนี่ยมันเผา คือว่าเก็บถ่านออก เก็บออกก็เอาใหม่ลง เก็บออกใหม่ลง คือว่าเตาถ่านนี่บ่มีโอกาสว่าสิเย็นได้เลยครับ เผาตลอดนะครับ เผาตลอดเนี่ย เผาขายเนี่ย มาเบิ่งมันแตกส่ำใดเบิ่ง ครับ หน้าเตามันก็สิประมาณนี้ครับ แต่ว่าสังเกตว่าด้านข้างเด้อ สังเกตดูด้านข้างเนื้องานของปูนครับ ยังเนียบเลยครับนะ เห็นบ่ครับ บ่มีรอยร้าวเลย <laughs> แน่นอนบ่จะว่า นี่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ ก็มีแหง ช่วงด้านหน้ายังแหงอยู่ นี่คือด้านหน้าเนาะ นี่ครับ มันยังแหงอยู่ เบิ่งด้านข้างเด้อ เบิ่งซ่าๆ ครับ เบิ่งซ่าๆ จะว่ามันแหงบ่ เอาให้เบิ่งอะครับ เบิ่งชัดๆ ครับ มันแหงบ่ นะครับ คนที่คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาบนยูทูบหรือว่าเฟซบุ๊กแล้วแต่นะครับ ผมจึงต้องมาถ่ายเบิ่งนะ เขาว่าแตก เขาว่าบ่เหลือ มันแตกก็จริงครับ แต่ว่ามันโดนๆ ครับ มันอยู่ได้หลายปีเลยเด้นี่พี่น้อง ปี 61 เนาะ 61 62 63 64 65 66 67 68 8 ปีแล้วนี่ เตาลูกเนี่ย ช่วงแรกๆ นะ เผาต่อเนื่องเลยครับ ช่วงไอ้ 2-3 ปีแรกนะ เผาต่อเนื่องเลยครับ เตานี่ไม่เคยเย็นเลยนะพี่น้อง บุ้ยบอกไทย <laughs> เห็นบ่ เนี่ย นี่ครับ มันแหงอยู่ มันแหงแต่ว่ามันบ่หลุดออกมานะครับ มันก็แหงซื่อๆ เนี่ย มันแหงเฉยๆ นะครับ ซื่อๆ ก็แปลว่าเฉยๆ นั่นแหละนะ เนี่ยมันแหงเห็นบ่ แต่ว่ามันไม่หลุดออกมาครับ มันยังคงตัวอยู่ในสภาพเป็นบล็อกปูนเหมือนเดิมนะครับ เบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดคอมเมนต์มาว่ามันแตกบ่เหลือ ก็แตกอยู่ แตกประมาณนี้แหละ คือจั่งเห็นแหละ ด้านหน้านี่มันสิแตก นี่แหละ ไอ้เตาสูตรแอ่งกระทะที่ว่าผมทำใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ว่าผมลงคลิปให้ดูนั่นนะพี่น้อง ผมจะแก้ปัญหาในจุดนี้แหละนะครับ ผมสิบ่ให้มันแตกด้านหน้านะครับ สูตรนี้นี่มันเป็นสูตรเผาด้านล่างเด้ เผาด้านล่างน่ะมัน ตรงนี้มันเป็นหน้าเตา มันเลยเฮ็ดให้แตกง่าย แต่ว่าสูตรใหม่นี่ผมสิเผาอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมสิบ่ให้มันแตก หมายความว่าผมสิบ่ให้มันหลุดแบบนี้นะครับ อันนี้มันหลุด มันแตก มันหลุดออกมาเลย ผมสิให้มันแตกแค่แบบนี้พอนะ นี่ครับ ให้มันแค่แห้งๆ แค่นี้ก็พอ คือว่าผมบ่ต้องการให้มันหลุดออกมาครับ อันนี้มันหลุดมาทั้งยวงเลยครับนี่นะ นี่ครับ เนี่ย มันแหว่ง มันแหว่งเลยเนาะ นี่ใส่สองปอกครับ อันนี้ก็เป็นเตาสูตรแอ่งกระทะคือกันนะครับ แต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดที่ผมเฮ็ดนั่น มันสิเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ นะ สูตร 15 15 โอ้ บ่แม่นนะ มันสูตรปุ๋ย <laughs> ล้อเล่นนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของผมเลยนะครับ หน้าเตาก็สิประมาณนั้นนะ โอเค อ่ะ ถ่ายเบิ่งประมาณนี้แหละครับเนาะ ครับ สรุปก็คือว่า สภาพโอเค ผ่าน ใช้ได้ครับนะ ใช้ได้เลยเนาะ สำหรับเตา 8 ปี เผาต่อเนื่องจริงๆ อ่ะ ผมเผาอยู่ประมาณ เดี๋ยวสิเว้าฟังเด้อ 61 62 63 น่าจะประมาณ 3 ปีที่ว่าเผาต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าต้นปี 63 เอ้ย ปลายปี 63 นี่ หรือว่าต้นปีว่าจำบ่ได้ ประมาณปี 63 นะที่ว่าผมเลิกเผาถ่านขาย อ๋อ เผาต่อเนื่องประมาณ 2 ปี เอ้า 2 ปีนี่ต่อเนื่องตลอดเลยนะครับ 2 ปีเต็มๆ นะ ปี 61 62 เนาะ ปี 63 ผมเริ่มมาเฮ็ดอาชีพขายเลื่อยเครื่อง ซ่อมเลื่อยเครื่องเนาะ โอเค สรุปก็คือว่าเตาลูกนี้นี่ เอาลุยงานหนักๆ จริงๆ นี่อยู่ประมาณ 2 ปีเต็มๆ สภาพถือว่าเอาได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นมาก็เผาเรื่อยๆ ซื้อเผาไปว่าเผาไปใส่ในครัวเรือนนะครับ โอเคครับ ถ่ายเบิ่ง ถ่าย เอ้ย บ่แม่นถ่าย ถ่ายเบิ่งประมาณนี้แหละครับผม